สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเต่านา เพื่อนบอกมาว่านี่คือเต่าบกชนิดหนึ่งที่ชอบอยู่ข้างๆริมตลิ่งริมบ่อ หากินไปเรื่อยข้างริมตลิ่ง พื้นที่ทั่วๆไป แต่ต้องอยู่ข้างๆบ่อนะ เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ของเต่านาเลยล่ะ สังเกตดูดีๆนะ ที่หน้าของเต่านาเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีลวดลายขีดสีเหลือง เห็นไหมลายเนี่ยจะบ่งบอกถึงชนิดและสายพันธุ์ของพวกกลุ่มเต่านาเชียวละ เพราะว่าแต่ละชนิดมีลายที่แตกต่างกัน อ้าว แล้วใครรู้บ้างนะว่าเต่านาเนี่ยมันกินอะไร อยากรู้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเต่านากินอะไร เต่านาตัวเนี้ยเพื่อนบอกว่ามันไม่ได้ชอบกินผักนะ แต่ว่ามันจะกินพวกหอยปูปลาตัวเล็กๆ หรือแมลงตัวเล็กๆ ที่อยู่แถวแถวริมบ่อบึงต่างๆ นี่แหละอาหารของมัน อย่าเอาผักไปให้มันนะ เพราะมันไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เลย เห็นไหม ดูสิตอนมันอยู่ในน้ำอ่ะ มันพยายามตะกุยตัวเองขึ้นมา พยายามยืดคอขึ้นมา เพราะว่าเต่านาเนี่ย มันสามารถจมน้ำได้ด้วยนะ อ่า เห็นตรงสันด้านหลังมันไหม เห็นไหมว่ามันมีอยู่สามเส้น เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเต่านาเชียวนะ เป็นที่มาชื่อของมันอีกชื่อหนึ่งก็คือเต่าสามสันนั่นเอง เต่าตัวเนี้ยมันเดินมาหาอาหารที่มูลที่กระต่ายดวงจันทร์พื้นที่ที่พวกเราทำงานกันอยู่ เพื่อนคนหนึ่งก็เลยหยิบมันมาเพื่อที่จะถ่ายรูป แต่ปรากฏว่าเห็นอะไรที่เดินอยู่ข้างๆนั้นไหม ตัวเนี้ยเราไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่ในตัวของเจ้าเต่านาตัวนี้ นั่นก็คือเจ้าปลิง เพื่อนบอกว่าพวกเต่าพวกเนี้ยจะมีปลิงเฉพาะของเต่าเลย ซึ่งเราก็ดูใกล้ๆ ปรากฏว่ามันเต็มตัวเลย อยู่ตรงซอกคอกำลังดูดเลือดของเจ้าเต่านาตัวนี้ เพื่อนก็เลยช่วยกันเอาปลิงนั้นออกจากตัวเต่านากัน เพื่อนบอกว่าปลิงพวกนี้เป็นปรสิตที่เกาะดูดเลือดของพวกเต่าพวกนี้ เฉพาะเต่าพวกนี้เลยนะ เป็นเฉพาะของสายพันธุ์พวกนี้เลย ซึ่งถ้ามันกินไปเรื่อยๆ แล้วขยายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เต่าก็จะอ่อนแอลง และในที่สุดมันก็จะตาย สังเกตอะไรไหมเต่านาเวลาที่เราจับมันพยายามจะเอามือมันขึ้นมา ตีนมันขึ้นมาแล้วพยายามเขี่ยให้โดนมือของเราให้มากที่สุด เพราะว่าตรงเล็บของมันเมื่อโดนมือของเราเนี่ยจะรู้สึกเจ็บ แล้วเราก็จะปล่อยมันไป นี่ก็น่าจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดของพวกเต่านา เห็นไหมเล็บมันยาวขึ้นมาเห็นไหมมันพยายามเขี่ยให้โดน เป็นกลยุทธ์ในการเอาตัวรอดของมัน โดยการค่อยๆเขี่ยปัด ให้เกิดความเจ็บปวด แล้วก็จะได้รอดพ้นจากศัตรูนั่นเอง และนี่ก็คือหน้าตาปลิงที่ เกาะกับเต่านานะหน้าตาของมันดูสิ มีลายเหลืองๆ นี่แล้วเพื่อนก็ค่อยๆแคะออก หลังจากที่เอาน้ำเกลือราดลงไป ปลิงพวกนี้พอโดนน้ำเกลือ มันก็จะ ค่อยๆหลุดออก แล้วเพื่อนก็ยังเอาแอลกอฮอล์ ค่อยๆเช็ด แล้วก็ค่อยๆเขี่ยขึ้นมา ดึงออกทีละตัวสองตัว มันเยอะมากๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ โอ้ นี่คือมันตายแล้วนะคะ เป็นปลิงที่ตายแล้ว แล้วก็ต้องค่อยๆช่วยมัน ดึงตามที่เป็นซอกเนื้อนุ่มๆ เราก็จะค่อยๆดึงปลิงออก โอ้ เยอะมาก เยอะมากเลย ขณะที่เรากำลังช่วยมัน เราก็ต้องจับปากมันไว้ให้แน่นนะ เพราะว่าเมื่อมันงับเนี่ย เราก็มีโอกาสจะบาดเจ็บได้ครับ และที่สำคัญมันก็ดุพอสมควร เพราะเนี่ยคือเต่าที่อยู่ตามธรรมชาติเลย แล้วก็ค่อยๆช่วยมันเขี่ยมันออก เห็นไหม เห็นกลุ่มของปลิงที่เกาะอยู่ตรงเนื้อของเจ้าเต่านาไหม เต็มเลยเป็นก้อนๆ ตรงที่เป็นเนื้อนะ นั่นนะครับ เห็นไหมครับ นั่นน่ะ ว้าว เห็นไหม เป็นก้อนๆเลย เนี่ยคือปรสิตที่เฉพาะกับเต่ากลุ่มนี้เลย อย่าลืมติดตามและปิด rabbitanilove นะครับ รอบหน้าจะพาไปดูสัตว์ตัวอื่นๆกัน